ไปดูที่หน้าด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่หนึ่งครับท่านผู้ชมฮะอำเภอแม่สายเชียงราย มวลน้ำจากลำน้ำแม่สายเนี่ยก็ยังคงทะลักเข้าท่วมพื้นที่ต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับพวกคราบดินโคลนที่หลงเหลืออยู่บริเวณหน้าด่านนะครับหลังจากที่ถูกน้ำท่วมสูงตั้งแต่วันก่อนนะครับแล้วก็ลดระดับลงไปแล้วนี่บริเวณหน้าด่านเนี่ยคือน้ำมาแล้วแล้วก็พัดพาไปจุดอื่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าสภาพน้ำเนี่ยนะฮะ บางจุดยังมีน้ำท่วมบางจุดที่น้ำไปแล้วก็จะเหลือพวกดินโคลนอยู่ตามพื้นผิวการจราจรเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ ถึงแม้ว่าบางจุดเนี่ยน้ำจะเหลือประมาณยี่สิบเซนแต่บางจุดที่เป็นที่ลุ่มอะฮะที่ลึกๆอะที่ต่ำอันนั้นเนี่ยน้ำก็ท่วมถึงหนึ่งเมตรนะครับ
ค่ะ
ส่วนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตเทศบาลตำบลแม่สายนะครับตอนนี้ได้ประกาศพื้นที่สีแดงแล้วก็ห้ามเข้าออกทั้งหมดแปดจุดก็จะมีชุมชนสายลมจอยชุมชนไม้ลุงขนชุมชนเกาะทรายชุมชนเหมืองแดงชุมชนเหมืองแดงใต้ ชุมชนหัวฝายชุมชนผามควายและชุมชนเพนนะครับซึ่งการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็ล่าช้านะครับท่านผู้ชมฮะ สาเหตุก็ เรานำภาพให้ดูตรงนี้นะฮะ นำเรือกู้ชีพกู้ภัยเข้าไปเนี่ยจะเป็นเรือยางติดเครื่องยนต์แต่ที่เนี้ยปัญหาสำคัญคือน้ำมันเชี่ยว
ค่ะ อืม
น้ำแรงและลึกด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นการเข้าไปเนี่ย ก็จะต้องดูเรื่องความปลอดภัยของเรือของเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าบางจุดเนี่ยพยายามเข้าไปละพยายามลองแต่น้ำมันแรงจริงๆมันต้านน้ำไม่ไหว
ค่ะ
นะไม่งั้นเนี่ยเรืออาจจะพลิกอาจจะจมได้
อืม
นะก็ต้องถอนกำลังออกมานะครับไปในจุดที่สามารถเข้าไปถึงได้ก่อน แล้วก็ไปช่วยคนออกมาได้ก่อน ซึ่งถ้าตามในโลกออนไลน์เนี่ยนะฮะจะเห็นว่าคนในพื้นที่โดยเฉพาะแปดจุดสีแดงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะโพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือว่าอยู่จุดนี้บ้านเลขที่นี้ซอยนี้คือบอกพิกัดมาเลย
ค่ะ
เพราะบางบ้านเนี่ยมีสองชั้น เขาก็ขึ้นไปอยู่ชั้นสอง แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยคืออาหาร
ค่ะ
กับน้ำ ที่ไปไม่ถึงฮะ
อืม
เพราะมันสองสามวันแล้วอะ
ใช่ค่ะ
ที่น้ำท่วมแบบเนี้ยนะฮะท่านผู้ชมฮะแล้วไม่มีไฟ มือถือเนี่ยเป็นช่องทางที่สามารถติดต่อได้ในช่วงแรก
ค่ะ
แต่อย่างที่เราทราบกันดีว่าแบตมันหมดไวอะฮะ
อืม ค่ะ
เนี่ยแหละฮะ คนก็พยายามทิ้งร่องรอยเอาไว้ในโลกออนไลน์ว่าถ้าใครผ่านมาเห็นเผื่อจะเข้ามาช่วยเพราะว่าแบตใกล้หมด
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยพยายามเร่งทำงานแข่งกับเวลานะครับท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ระดมกำลังจากทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองอำเภอแม่สายทางปภเชียงรายนะฮะทหารจากมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดและกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ดนี่ระดมกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือนะครับเทศบาลตำบลแม่สายเองเนี่ยเขาจะตั้งเป็นศูนย์อำนวยการความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน คือประชาชนที่อพยพออกมาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยนะฮะเขาจะไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัย ทางจังหวัดเปิดเอาไว้สองจุดคือที่อาคารสำนักงานเทศบาลตำบลแม่สายนะครับตอนเนี้ยมีคนอยู่ในจุดนั้นน่ะสามสิบสี่รายอีกจุดหนึ่งอยู่ที่วัดนะฮะวัดพรหมวิหารอยู่อีกสามสิบเจ็ดรายรวมแล้วมีเจ็ดสิบเอ็ดรายท่านผู้ชมฮะเชื่อว่าสัดส่วนตรงนี้ยังไม่เยอะ
ค่ะ
นะฮะโดยสำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอแม่สายจัดตั้งโรงครัวบริเวณที่ทำการนะฮะปกครองอำเภอแม่สายนะครับประกอบอาหารแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยต้องให้ทหารกู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยใช้เรือพายนำเข้าไปส่งตามบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมอยู่นะครับแล้วก็ยังออกมาไม่ได้เนี่ยนะฮะในภาพรวมของอำเภอแม่สายมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสามตำบลครับท่านผู้ชม ตำบลแม่สายตำบลเสียงพังคำและตำบลสายน้ำมิตรภาพนะครับ